เริ่มแล้วงานมหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน Six City One Amazing Experience นะคะคึกคักค่ะหนุนเศรษฐกิจฐานรากกระตุ้นการจับจ่ายเงินในภูมิภาค วันที่ 30 เมษายนฮอด 4 พฤษภาคม เพิ่นจัดอยู่ที่ลานร5จังหวัดสกลนครค่ะ โดยนายสราวุธสุวรรณจุทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็ได้เป็นประธานเปิดงาน มหัศจรรย์ของดีวิถีอันดามัน Six City One Amazing Experience จัดระหว่างวันที่ 30 เมษายน จนฮอด 4 พฤษภาคม 2568 โดยมีผู้ประกอบการจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน นั่นก็คือกระบี่ ตรัง ภูเก็ต พังงา ระนอง และก็สตูล เข้าร่วมกว่า 150 บูธภายใต้โครงการส่งเสริมเชื่อมโยง ช่องทางการตลาด ยกระดับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปภายในงานมีการจัดแสดงและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสินค้าชุมชน สินค้าเกษตร รวมทั้งการสาธิต และก็ส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์โอท็อปตลอดจนการแสดงศิลปวัฒนธรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของกลุ่มจังหวัดอันดามัน ซึ่งก็มีนายวัชระธรรมปัญญาสกุล ผู้ตรวจราชการกรมพัฒนาชุมชน นายสุรชาติ พรหมดิเรก พัฒนาการจังหวัดสตูล พัฒนาการจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มเกษตรกร ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงาน บรรยากาศก็คึกคักอีหลีค่ะสำหรับโครงการ Six City One Amazing Experience นะคะก็กำหนดจัด 4 เทือใน 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ นั่นก็คือภาคกลาง 23 ฮอด 27 เมษายน จัดที่จังหวัดนครสวรรค์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือ 30 เมษาไปจนถึง 4 พฤษภาคม จัดที่จังหวัดสกลนคร ภาคเหนือจัด 8 ถึง 12 พฤษภาคม ที่จังหวัดลำปาง ส่วนภาคใต้ก็จัดระหว่างวันที่ 21 ฮอด 25 พฤษภาคม จัดที่จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ
ผู้ใดอยู่ในพื้นที่ก็ไปได้นะคะ อยู่ลานรอหาสกลนคร เพิ่นจัดฮอดมื้ออื่น วันที่ 4 พฤษภาคม
ค่ะ
เบิ่งแล้วมีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวเป็นตาไปซิมนะคะเนาะ